สวัสดีครับผมต้องครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเอกตราดครับ
สวัสดีค่ะนาวนะคะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเอกตราดค่ะ
วันนี้เราก็มาพบกับช่องฟอร์ดเอกตราดอีกเช่นเคยนะครับกับทีมงานฟอร์ดเอกตราดวันนี้ก็จะมานำเสนอคลิปดีๆในขั้นตอนการจองรถผ่านช่องทางออนไลน์นั่นเองนะครับพี่ดาว
ใช่ค่ะทางออนไลน์เราก็มีหลายช่องทางเลยนะคะในการที่จะโฆษณาหรือบอกให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ฟอร์ดเอกตราดช่อง YouTube ฟอร์ดเอกตราดหรือไลฟ์สดทุกวันใช่ไหมคะพี่ต้อง
ใช่ครับผมก็คือ
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะ
ไลฟ์สดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ของทุกอาทิตย์นะครับช่วงนี้เราไลฟ์กันประจำครับทุกวันเลยนะครับเพื่อเป็นการเหมือนกับว่าโปรโมทรถให้กับคุณลูกค้าที่ในสถานการณ์โควิดแบบนี้คือลูกค้าไม่สะดวกขึ้นมาที่โชว์รูม
ใช่ค่ะเราก็จะไม่เอาหน้าสวยๆของเราไปไหนก็จะให้ลูกค้าหรือ FC ได้เห็นหน้าของเราผ่านทางช่องทางออนไลน์หรือสื่อ
ครับผม ใช่ครับผม
Facebook นะคะ
ครับ
เรื่อยๆเลยค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยไลฟ์ช่วงไหนคะพี่
ก็คือส่วนมากเราจะไลฟ์เป็นตัวเวลาประมาณ
ต้อง
16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นนั่นเองนะครับผมเป็นต้นไปครับ
เป็นต้นไป วันเสาร์เนี่ยรู้สึกว่าของเราจะมีไฮไลท์ใช่ไหมทุกวันเสาร์
วันเสาร์เนี่ยเราจะไลฟ์รวมเป็นไลฟ์ใหญ่
ใช่
โอเคนะครับ
มีแจกของด้วยนะ
ครับมีแจกของด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามทางช่อง YouTube Ford เอกตราดหรือจะเป็นเพจหลัก Ford เอกตราดหรือจะเป็นการไลฟ์สด ทางเราก็อยากสอบถามติดขัดตรงไหนเกี่ยวกับโปรโมชั่นรถหรือตัวรายละเอียดของรถทางเราก็ยินดีเอาวันนี้เรามาเรื่องช่องทางการจองรถผ่านออนไลน์ ก็คือในกรณีสมมติว่าลูกค้าขึ้นมาดูรถ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจองหรือไม่จองขอปรึกษากับทางบ้านก่อน อีกวันหนึ่งลูกค้าอยากจองรถก็สามารถจองผ่านช่องทางออนไลน์ทางธนาคาร ของบัญชีบริษัท BRT Automobile ได้เลยนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะลูกค้าสามารถ โอนเงินเข้ามาทางช่องทางออนไลน์นะคะผ่านเข้ากับบัญชีบริษัท VRT Automobile ได้เลยค่ะลูกค้า
ครับ ครับ
โดยที่ไม่ต้องสัมผัสเงินโดยที่ไม่ต้องขึ้นมาหาเราที่โชว์รูม
ใช่ครับผม ครับผม
เราสามารถส่งเลขบัญชีเราสามารถแนะนำช่องทางให้ได้ทุกอย่างเลย
ใช่ครับผม
แล้วจองเสร็จแล้วทีนี้เวลาที่เราทำสัญญาล่ะพี่ต้อง
ทำแม้กระทั่งจะเป็นการทำสัญญาแล้วก็สามารถทำได้ที่บ้านหรือจะไปกระถึงการขั้นตอนการส่งมอบเราก็สามารถ ส่งมอบให้คุณได้ถึงที่บ้านคือแม้กระทั่งตั้งแต่การจองทำสัญญาหรือส่งมอบ
ส่ง
คือเรายินดีบริการถึงที่บ้านนะครับไม่ต้องกังวลแน่นอน
ส่งมอบของเรานี่คือทั่วประเทศเลยไหมคะ
ส่งมอบได้ทั่วประเทศครับก็คือ ที่ไหนถือเป็นพื้นที่สีแดงแล้วก็ไปครับผมเพื่อการบริการของทีมงานฟอร์ดเอกตราดอยู่แล้วครับผม
ไป ใช่ค่ะใช่เนี่ยเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยจะต้องไปส่งรถลูกค้าพี่นะอยู่ที่นู่นเลยโป่งน้ำร้อนเลยนะคะ
ครับ บนเขาผมร้อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โป่งน้ำร้อนเราไปแน่นอนค่ะเรามีบริการถึงบ้านถึงตัวลูกค้าทุกอย่างนะคะแล้วช่วงนี้ฟอร์ดเอกตราดของเราก็ไม่ได้เงียบไปไหนนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการจองออนไลน์หรือขึ้นมาที่โชว์รูมช่วงนี้ถ้ามีการจองขึ้นโชว์รูมหรือออนไลน์ก็จะได้รับหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้กลับไปเลยค่ะถ้าลูกค้าไม่สะดวกเราก็จะส่ง
ใช่ครับ
ไปทาง
ไปรษณีย์นะ
ไปรษณีย์ใช่ค่ะแจ้งที่อยู่อะไรเรียบร้อยถึงมือแน่นอนไม่เกิน 3วันค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ขอเพียงจองขั้นต่ำแค่ 1,000 บาทเท่านั้นครับผม
1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะตอนนี้เรายืดระยะเวลาไปอีกเดือนหนึ่งเลยนะเนี่ย
เราจะแจกจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับ
จะหมดใช่ค่ะเรา
ยืนยันว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ
2,000 กว่าใบ
ครับผม <laughs> ตอนนี้เหลือไม่ถึง5ชิ้นนะครับจำนวนจำกัด
ใช่ค่ะใช่ถ้าช้าหมดอดนะคะของเรานี่คือใช้แค่
ครับผม
1,000 บาทเท่านั้นเองปกติจองรถเนี่ยใช้ยอดเงินอยู่ประมาณ
ครับผม
3,000 5,000 10,000แต่ของเรา
ครับ
Ford เอกตราดนะคะใช้เงินแค่
1,000 บาทเท่านั้นครับผม
1,000 บาทรับเจ้าตัวนี้ไปเลย
ครับผม
แล้วขอย้ำนะคะ
ขอย้ำนะครับว่า ท่านใดที่สนใจ ตัวแคมเปญรถโปรโมชั่นต่างๆทางเพจหลักฟอร์ดเอกตราดหรือช่อง YouTube หรือไม่จะเป็นการไลฟ์สด สามารถจองออนไลน์ผ่านบัญชีบริษัท BRT Automobile ได้อย่างสบายใจครับ
ใช่ค่ะถ้า
ระหว่างคือไม่ต้องสัมผัสเงินเพื่อการหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ
ใช่ค่ะ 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 inbox เข้ามาโทรเข้ามา
inbox เข้ามา ครับผม
ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ add ไลน์ฟอร์ดเอกตราดก็ได้เลยค่ะหรือจะขึ้นแฮชแท็กก็ได้นะคะมันจะขึ้นหมดทุกอย่างเลยลูกค้าตอนนี้ก็คือง่ายที่สุดเลยแล้วก็สะดวกที่สุดนอนอยู่บ้านดูซีรีส์เกาหลียาวๆไปเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เดี๋ยวทางทีมงานฟอร์ดเราสองคนจะไปหาถึงบ้านลูกค้าค่ะ
ครับผมยังไงวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆนะครับที่เรามานำเสนอในช่องทางการจองรถผ่านออนไลน์ยังไงเราก็ถือว่า
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังถือว่าค่อนข้างรุนแรง
ใช่ค่ะ
ยังไงเราทีมงานฟอร์ดเอกตราดก็ขอเป็นกำลังใจช่วยในทุกๆคนในทุกๆอาชีพนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็หวังว่ามันจะผ่านพ้นไปได้โดยเร็ว เราจะ
ใช่ค่ะ
สู้ไปด้วยกันเนาะพี่ดาวเนาะครับผม
สู้ไปด้วยกันค่ะกินช้อนร้อนกลาง
กินร้อนช้อนกลางครับผม
กินร้อนช้อนกลางค่ะลูกค้าขอโทษนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่แมสนะคะออกไปไหนต้องดูแลตัวเองค่ะเหมือนพี่ดาวใส่ประมาณ5ชั้นแล้วค่ะตอนเนี้ย
ครับ ครับ <laughs> ยังไงวันนี้เรา
สองคนก็ขอตัว
ขอตัวลาไปก่อนครับผม
ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีคะ
ครับ ครับสวัสดีครั่บ